เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะ เกดก็ได้มีโอกาสนะคะมาตามนะคะ แนวทางนะคะของแม่สินนะคะแม่ครัวปูสี่ศูนย์นะคะเนาะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เกดได้เอามามาตามนะคะค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นดวงเฮงนะคะ เป็นคนฝันแม่นนะคะงวดที่ผ่านๆมานะคะก็ก็มีแต่แม่หมูนะคะและบ่าวเฒ่านะคะ ที่ได้ติดตามนะคะเนาะตามแนวทางของแม่สินนะคะ งวดนี้นะคะเป็นงวดแรกนะคะ ที่เกดได้มาตามนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของแม่สินนะคะไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าแม่สินเพิ่นจะให้ตัวใดงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
หกเจ็ดก็บ่ได้บอกอีหลีบ่ได้บอกทั้งช่องพวกเจ้าเนาะ
แม่นครับแม่เอาแล้วงวดนี้ได้ตัวมักหรือบ่มีตัวมักหรือบ่
เนาะบ่าวเนาะ เลขเลขแม่ครัวอันคันแม่ครัวซื้อก็มีอันสองเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดโอ้หนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ห้าแปด
ครับสองเจ็ด
ค่ะสี่เจ็ด
สองเจ็ดสี่เจ็ด
ค่ะหนึ่งแปดแล้วก็ห้าแปด
หนึ่งแปดห้าแปด
ค่ะ
สี่คู
ค่ะ
เอาเลขเด่นเลขเลขเด่นเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด ค่ะเลขวิ่งเจ็ดกับแปด
วิ่งเจ็ดกับแปด
ค่ะ
โอ้
นี่ล่ะแม่ครัวกับมีแนวฝากเท่านี้ล่ะแต่พากันซื้อน้อยๆได้จะซื้อหลายปัญหาบ่ออก
ค่ะ
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่ผู้กินเฮาจับหลักบ่ถึงเนาะ
ค่ะ
อ่า
ถ้ามันเฮาจับหลักถึงมันสิถึงหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ด
แม่นค่ะแต่ ค่ะก็ได้เว้ากันอยู่เว้ากันอยู่นั่นอยู่ค่ะว่ามันสิบ่เป็นหนึ่งเจ็ดบ่
ค่ะ
อ่าเพราะว่าที่ฝันในเก็บ
แม่ก็ว่าอยู่
ค่ะ
เห็ดนะ
ค่ะที่ว่าเก็บเห็ดน่ะค่ะ
จ้า
ครับ
อืม
อืม
หมานบ่ค่ะแม่
เที่ยวเที่ยวนี่บ้านฝัน
หมานบ่ได้หลายปานใด
โอ้ยเลี้ยงน้อยๆเลี้ยงน้อยๆ
โอ้ค่ะ
ได้ ได้สี่ได้สี่ห้าหมื่นแต่ว่าของเลี้ยง
<laughs> ค่ะ
ครับ
น้อย
อืม
ค่ะ
ๆค่ะ
ครับแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่
อืม
กลับมาแต่ใสครับแม่
ใช่ว่าเออค่ะ
มาแต่ไสว่างโอ้ครับครับแม่
อืม
แม่ครัวปูสี่ศูนย์กะมีแนวฝากกันแต่ว่าเลขวิ่งบ่รู้จักเทียดอกเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะผู้ใดมีเลขติดดีๆหรือเลขดังๆมาใส่เจ็ดกับแปดก็โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
เด่นล่างบนได้เลย
โอ้ค่ะ
เจ็ดกับแปด
จ้ะ ค่ะ
อืม
ยังเป็นตัวเก่า
ยังเป็นตัวเก่าค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับมือนี้ก็มาหอดซาเนี่ย
ค่ะเหยียบบ่ทันแม่ครัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ เกี่ยวกับท่านเกี่ยวกับท่านครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าไอ้เลขจับกูมี
สองเจ็ดสี่เจ็ด
สองเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็
หนึ่งแปดห้าแปด
หนึ่งแปดห้าแปดสี่คู
ค่ะ
ก็
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอโค้งให้ตัดให้ตัดเบิ่งคักๆกันจะเพิ่ง
คือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
ซื้อเด้อ
แม่นครับอ่า
มันสิเป็นมันสิเป็นเลขแบบที่ว่ามันสิซื้อหลายเที่ยว
ครับ
คือเมื่อกี้นี่เห็นว่าเขาจับหลักผ่านเนาะ
อืม แม่น
ค่ะ
ถามมาลอดเลขถ้าฝันนำมันจะเข้ากันบ่
ค่ะ
แต่ว่าฝันแม่นดิฝันเก็บเห็ดน้ำสินเนาะ
ค่ะ
โอ้แกยังคิดว่าอยู่เก็บเห็ดจะบ่เป็นเจ็ดหนึ่งบ่
แม่นแม่หมูก็ว่าอยู่ว่า
เป็นหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปเบิด
หกหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ตู่เนาะ
หนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
สิบ่เป็นเจ็ดหนึ่งบ่แม่สินยังว่าอยู่มื้อนั้น
เออ
แม่ก็ว่าอุ๊ยสิบ่แม่นอยู่บ่ยังว่าอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจังหมุนเข้าฝันแล้วเขาจังฝากพี่น้องเข้าไหมเนาะ
ครับ
อันนี้เอาเป็นเป็นแนวทางเบิ่งซะก่อนหาเทียมันเข้ากับเลขเพิ่นกับพ่อใดเพิ่นได้
ค่ะ ค่ะ
ได้จับลอตเตอรี่อีหยังไว้เนาะ
แมนแมน
ค่ะ
อ่า
ครับ
เอาแม่ครัวมีแนวฝากซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะว่าหยังดอก
ค่ะ
เอาคำถามสุดท้ายครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หลายบ่งวดเมื่อกี้
โอ้ ได้อยู่วันสี่ห้าบาท
อ๋อ
หักขึ้นแล้วเหลือสิบห้า
บาท
ไปสินแป๊บนึง
ร้อย
บาทใหญ่
แล้วก็เหลืออยู่สิบห้าร้อย
ค่ะ
เอาเดี๋ยวคุยเจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
บ่ได้ แม่นค่ะมันมาหนึ่งแปดมันก็โอ้ยได้หลายแหละเนาะบ่าวเฮาเนาะ
ครับ เนาะ แมนครับแมน
สิได้ม่วนกันอยู่หลายเติบอยู่แล้วเฮา
ครับ อืม
เดี๋ยวก่อนออมบัตรคือว่า
แม่น
เอาละปูเพิ่นเน้นละบ่
บ่แม่นเพิ่น ใส่บ่บ่ได้ถามเพิ่นเด้
ครับ
ต้องไปถามเพิ่นเด้อบ่าวเด้อเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิแจกบุญให้พี่น้องแล้วล่ะเพราะว่าพี่น้องมาหลายแน่แล้ว
ครับ อืม มาหลายเห็นบ่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ กับมากกะตามนี่เนาะเลขเด่นเลขวิ่งเฮากะ
จ้า
ถือว่าบ่พลาดดิ
แม่นค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งก็ได้เจ็ดนี่ก็ถือว่าเจ็ดมา
แม่น โอเค ค่ะ
วันนี้ได้ตัวเก่า
ค่ะแต่ว่าสิเข้าตัวใดเฮาก็ยังบ่ทันรู้คือกันเนาะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม แต่ที่มักนี่ที่จับให้หรือสี่คู
ค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด หนึ่งแปด
หนึ่งแปดห้าแปด
ค่ะ
สี่คู่เท่านั้นโอ้ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับต้องงวดก็ถือว่าแนวทางของ
แม่ครัวปูสี่ศูนย์
แม่ครัวปูสี่ศูนย์นี่กะ
ค่ะ
เด็กบ้าๆบองๆไปทุกทีเลยสิ
ครับผม ครับ
แต่ก็แต่ก็รอความฝันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
รอความฝันอีกที่หนึ่ง
ปูครับเราครับปู ครับเอานะครับเนาะจะล่องเอา
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เนาะมีสินเนาะ
ค่ะ
ครับกระทา ฟังความฝันอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
อ่าว่าเมสินเพิ่นจะ
จัก จักแน่นอนเนาะ
จะแน่นอน
ค่ะ
แม่น
แมน
อืมครับ
ถ้าเด็กเฮาสิเข้าฮู้บ่เข้าก็
ครับผม ครับ
ก็จะเพิ่มซื้อไว้เนาะ
อืมครับถามมารอฟังใกล้ๆมือ
แม่น เอาไปเป็นแนวทาง แม่นมัน
อีกที่หนึ่ง
อีกหลายมืออยู่ดอกเนาะ
อีกหลายมืออยู่ครับเม
ค่ะ
ครับผม
สินครับ อืมนี่ครับ
โอ้ยบ่าวอย่าบ่ทันเนาะ
เอา เกือบบ่ท่าน
เอาเป็นมือใหม่ล่ะค่ะน้องบ่ทันเนาะ
ยังว่า <laughs> บ่ครับมือไม่ก็จะมาอยู่คิดว่าอยู่มือนี้ว่ามาซาเมสินมันกลับไปเนาะก็คิดคิดอยู่ครับผมครับก็พอดีนี่แหละครับก็มาฟัง
แม่น
กะเอาไปพิจารณาเบิ่งน้ำสินเนาะ
ค่ะ
โอ้แต่ว่าเอ้า สองเจ็ดกับสี่เจ็ด หนึ่งแปดกับห้าแปดนี่มีตัวใดเด่นบ่ตัวใดเด่นตัวตัวใดเน้นๆบ่
มัก มักห้าแปดกับสองเจ็ดเนี่ย
ห้าแปดกับสองเจ็ด
อืม
ค่ะ
โอ้ถ้าฟันกับห้าแปดกับสองเจ็ด
แม่น
โอ้
แต่ว่าถ้าถ้ารอเบิ่งตัวใหม่ก่อนเพราะว่าเห็นบ่เฮาจับหลักผิดเมื่อกี้นี่จับตัวมาใส่ผิดมันเลย
ครับ
เมื่อกี้จับตัวมาใส่บ่ผิดแต่ว่าเอาหลักผิดเมื่อกี้นี่
เอาลักพิษอ่า
ตัวใส่ถูกแต่ว่าเที่ยวนี้นี่หลักบ่ผิดแต่ว่าตัวใส่จักสิถูกคือสิผิดเดี๋ยวนี้รอเบิ่งจักหน่อยกันเนาะบ่าวเนาะ
อ่า ครับ อืม แมนครับแมนแม่สินครับกับตัวมักกับมีซ้ำนี่แต่ว่าเลขเด่นก็เจ็ดกับแปด
ค่ะ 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 คือเก่า
ได้คือเก่า
แม่น
อ๋อครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชอบเลขวิ่งเลข เล่นตัวเดียวกันใส่เลย
อ่า ใส่เลย
แม่น
เจ็ดกับแปดตัวไหนมาแห้งกว่ากันเจ็ดกับแปดเนี่ย
แม่น เอ๊ะ ตามที่ผมมักบอกว่ามันเจ็ดสิบห้าคือเก่าดิ
เจ็ดสิบมาแห้งมันบอก
ค่ะ
โอ้ ครับ
คิดว่าคิดว่าซื่อๆดอกว่าแม่ครัวมักซื่อๆดอก
อืม ครับผม
ค่ะ
คิดว่า
จ้า
คิดว่าเจ็ดจะมานะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าครับ ก็ถือว่าสี่คู่คือเก่า
ค่ะ
สี่คู่คือเก่า
สี่คู่คือเก่า
แต่ว่ายังท่านได้ฝันยังท่านในนั้น
บ่ค่ะ
เอา
แต่แต่ว่าเลขแม่ครัวอย่าไปกลับเด้อเลขแม่ครัวบ่ใครกลับหรอก
ตรงๆเลยเนาะ
แม่นเมื่อกี้
โอ้
เมื่อกี้ก็หนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดก็บ่กลับเด้
ครับ
โอ้ค่ะ
อืม
แม่นบ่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 ใครกลับ
ครับ ควรอีกาสองเจ็ดสี่เจ็ด
แม่น
หนึ่งแปดห้าแปดก็คือเน้นตรงๆเนาะมิสินเนาะ
แม่น แม่นถ้าถ้ามันออกกลับแสดงว่าเฮาคำนวณผิดซั่นล่ะ
ครับ คำนวณผิด
อืม
แม่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าสี่สามงวดมาแล้วคือบ่ผิด
ครับ
คือตรงเลยนะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเบิ่งงวดที่สี่ว่ามันสิตรงหรือสิสิกลับเลข
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าสามงวดมากก็คือศูนย์สองแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดเนาะ
อ่า แมนครับแมน
บ่บ่บ่กลับจักตัวเนาะเปล่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเบิ่งเที่ยวนี้ว่ามันสิกลับหรือบ่กลับ
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าเลขแม่ครัวบ่ค่อยกลับปานใดดอก
อ่าคือให้คือตรงๆเลยเนาะมิสิน
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาท่านผู้ชมครับนี่แหละครับพอดีมื้อนี้มาหอดซาแน่
ค่ะ
<laughs> เกือบเกือบพ่อพ่อแม่สิน
จ้า
ครับเอาไปขอบคุณแม่สินครับผม
จ้า
ขอบคุณครับแม่สินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ขอโทษเด้ออั
ะ
ะ
น เอฟ ซี ทั้งหลายเมื่อกี้นี่ตอบว่าอันอันจับคู่ให้บ่ถือปานใด
ครับ ครับ
ค่ะ
เออขอโทษพ่อแม่พี่น้องที่ได้เสียขึ้นนำกันเนาะ
เอา
ค่ะ
เอา
ครับเดี๋ยวว่า
ค่ะ มาสรุปแนวทางของแม่สินแม่ครัวปูสี่ศูนย์กันเลยนะคะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้เนาะค่ะเนาะ เลขวิ่ง เจ็ด กับ แปด จับคู่ สองเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งแปด ห้าแปด นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะของคุณแม่สินนะคะ แม่ครัวปูสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ แม่คุณแม่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ทางช่องก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะกะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าได้เอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ ท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็คือผ่านนะคะ เพราะว่าเกดก็ได้เอามาแบ่งปันนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องในเด้อค่ะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะเนาะนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ